เชล น้องสาวเธอเล่นเก่งจัง
เขาได้ครูสอนดีน่ะ ขอบใจนะสเตฟานีที่คอยสอนเขามาตลอด
เธอคิดว่าให้เด็กเติบโตในโลกแบบนี้มันจะเป็นยังไงกับเด็กบ้างเหรอ
ฉันว่าเบก้าเขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาลืมทุกอย่างที่เคยแคร์อย่างง่ายดาย ถึงแม้จะสูญเสียอะไรไปมาก แต่ก็ยังกลัวอยู่นะ
อืม เบก้าเขาเป็นเด็กดีนะ แม้ว่าเวลาจะเลวร้าย แต่เขาก็ยังผ่านไปได้
ขอบใจนะ
เล่นได้ดีนี่
เราทำแบบเนี้ยอาทิตย์ละครั้งดีไหม
เอาสิ ฉันว่ามันโอเคเลยนะ
เธอเล่นดีมากเลยนะเบก้า มันเหมือนกับดนตรีมันมีชีวิต เธอจำได้ไหมที่ฉันเคยเล่นใน
ใช่ เธอบอกแล้วโรแมน และฉันคิดว่าเบก้าเขาคงไม่อยากรู้มันอีก
ก็ได้ก็ได้ งั้นแยกย้ายกันทำงานเถอะ อ้าวอีริก ทุกคน วันนี้ต้องขอบคุณอีริกเขานะ ที่เขาช่วยทำสวนปลูกผักให้เราอะทำให้เรามีซุปผักกินวันนี้ อ่ะแยกย้ายกันได้
จะให้ฉันกับเชลช่วยตรวจสอบของใช้ด้วยไหม
โอเค งั้น พี่เช็คไฟฉายแล้วกัน
โอเค
ก็ได้ ยังไงก็ระมัดระวังกันหน่อยนะ เพราะของพวกนี้มันมีความหมายต่อชีวิตพวกเรามาก อย่าให้มันพังลงเพียงเพราะเราขี้เกียจละกัน
เจล
จ้า
ถ้าเสร็จแล้วก็มาหาฉันหน่อยนะ
โอเค มีดขึ้นสนิม
อ๋อ มันอยู่ใน list แล้วล่ะ
แล้วลูกกระสุนล่ะ
ยังมีอยู่ เราแทบไม่ได้ใช้มันเลยอะ
ไฟฉายขาดไปหนึ่งอันน่ะ
หาอันอื่นอีกได้ไหม
มันไม่มีอีกแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปหาโรแมนก่อน
มันน่ากินอะ
มันทำให้ฉันตกใจนะ มันน่ารังเกียจ
ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ เธอรู้ไหมน้องสาวของเธอไม่ชอบให้ฉันทำแบบนี้
เราเคยคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ เบก้าไม่ต้องทานฉันไม่นายแบบนี้
ฟังนะ ฉันรู้ว่าเธอต้องการให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา แต่การทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง เธอต้องให้เขาเผชิญหน้ากับมัน
ฉันรู้ แต่ว่าเราต้องให้เวลาเบก้าหน่อย จนกว่าเธอจะรู้วิธีการปกป้องตัวเอง
โอเค งั้นฉันไปทำซุปก่อนนะ
ตลกมากนะหรือไง เล่นอะไรของเธอ อย่าเล่นแบบนี้อีกนะ
เป็นอะไรอ่ะ แค่นี้เอง
ออกไป ฉันไม่อยากพูดเรื่องนี้อีก เธอรู้ไหม ฉันรู้สึกสะเทือนใจทุกครั้งเวลาที่เห็นคนที่ฉันรักเป็นซอมบี้ เธอไม่ต้องคิดมากหรอก
เชล เบก้า ข้างนอกมีเรื่องแล้ว
มีอะไร
รีบพบโรแมนเถอะ เร็ว เขาเป็นใครอ่ะ
เขาพยายามจะขโมยเสบียงของเรา เราจับเขาได้
เขาโดนกัดเหรอ
ไม่
แล้วเขาเป็นใคร
เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
จำได้ไหมเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน ก็มีการขโมยแบบนี้ เราก็จับตัวมันไม่ได้
เธอก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าเราก็ต่างพยายามตัวรอด เขาก็แค่มาหาอาหารที่นี่ ให้อาหารเขาไปนิดหน่อย แล้วก็ส่งเขากลับไป
ไม่ได้ ถ้ามันมีมากกว่านี้ล่ะ แล้วถ้ามันเป็นพวกสอดแนมล่ะ
ฉันว่าสเตฟานีพูดถูกนะ เราควรปล่อยเขาไป
ดูเขาสิ เขาน่าสงสารจะตาย เราก็พยายามเอาตัวรอดเหมือนกัน เรารับผิดชอบเขาไม่ได้หรอก เราให้อาหารเขาได้ไม่ใช่เหรอ
แล้วถ้าพวกมันกลับมาอีกล่ะ กลับมาพร้อมกับอาวุธ
เราก็ต้องการความช่วยเหลือเสมอนะ ในเวลาที่เราไม่ปลอดภัย
เราไม่ต้องการใครอีกแล้ว ที่เรารอด เพราะเราสื่อสารกันรู้เรื่องนะ
เธอรังเกียจเขาเหรอ
ไม่ แต่มันทำให้เราไม่ปลอดภัย
เขาน่าสงสารนะเว้ย ให้อาหารเขาไปแค่นั้นเอง
เธอจำเอนวี่กับเวนอมไม่ได้เหรอ
ที่เราแยกกับเอมี่กับเวนอลไป ก็เพราะเราเชื่อคนแปลกหน้า
ถึงยังไงเขาก็อยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่ดี
เธอจะฆ่าเขาเหรอ
ไม่จำเป็นก็ต้อง ฉันไม่เห็นด้วยกับอีริก ถ้าเอาเขาไปอยู่ที่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ เอามาก็เปลืองทรัพยากร
งั้นก็ปล่อยเขาไป
แต่ฉันเห็นด้วยกับโรมันนะ
เชล เหลือแต่เธอแล้วแหละ
ฉันว่าปล่อยเขาไป
ไม่นะเชล
เขาไม่มีอาวุธ เราฆ่าเขาไม่ได้ เขาแค่พยายามปกป้องตัวเอง
แต่ว่าครั้งสุดท้าย
อีริก เรื่องนั้นมันนานแล้วนะ นายจะพูดทำไม ถ้าเราฆ่าไอ้นี่ เราจะเสียอะไรไปโดยที่เราไม่สามารถนำกลับมาได้เลยนะ และฉันก็ไม่พร้อมที่จะเสียมันไปด้วย
โอเค เอาเป็นว่าปล่อยเขาไป เหมือนกัน
ฉันน่ะคิดถึงเมื่อตอนเดือนก่อน ตอนที่ฉันน่ะยังเล่นกีตาร์ได้อยู่ทุกวัน แต่ทำไมเดี๋ยวนี้ฉันทำไม่ได้แล้วล่ะ
พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น มีหลายอย่างที่เราไม่อยากทำแล้ว
จริงๆแล้วอ่ะเราไม่ควรปล่อยผู้หญิงคนนั้นไป อีริกอาจจะมีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็ได้ แต่ โรแมนก็ทำดีที่สุดแล้วที่จะให้ที่นี่ปลอดภัย
หลังจากเหตุการณ์คราวนั้น มันมีทางเลือกสำหรับเราไม่มาก เบก้า เธอได้แอบออกไปข้างนอกอีกหรือเปล่า มีใครเห็นเธอไหม
ไม่มีใครเห็นหรอก
เธอไม่สมควรทำแบบนี้นะ มันจะทำให้เรามีปัญหา
ฉันว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ
มันเพิ่งมีคนหลงเข้ามาในตึกเราเมื่อเดือนที่แล้ว ถ้ามีคนเห็นเธอ และตามเธอมาที่นี่
ไม่มีใครตามเข้ามา แล้วก็ไม่มีใครข้างนอกนั่นด้วย เธอเข้าใจฉันหน่อยได้ไหมล่ะ
เอล เอามาหาหน่อยสิมีเรื่องสำคัญจะพูดด้วย
คุยที่นี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ ถ้าเสร็จแล้วก็ออกมาแล้วกัน
เออ
มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก
แต่เขาบอกว่าสำคัญนะ
สำหรับโรแมนอะไรก็สำคัญหมดแหละ รออยู่นี่นะ มีอะไรโรแมน ใครอยู่ข้างในนั้น
สเตฟานี
เกิดอะไรขึ้น
เธอพยายามจะหนี
แล้วนายรู้ได้ยังไง
ก็ในกระเป๋าของเธอมีทั้งเสบียงอาหารแล้วก็ยา เธอรู้ไหม เขาทรยศเรา เหตุการณ์แบบนี้ ก็เกิดขึ้นอีกแล้ว แล้วเราไม่ต้องเลือกแล้วว่าจะให้เขาอยู่หรือฆ่าเขา ฉันหวังว่าเธอจะอยู่ข้างฉัน 100%นะ
แต่ว่าเธอเป็นพวกเรานะ
ไม่ เธอไม่ใช่พวกเราอีกแล้ว การที่เธอทำแบบนี้ มันหมายถึงพวกเราต้องตายเลยนะ เธอมีปืนไหม
อยู่ข้างใน
ไปเอาปืนมา
แล้วจะให้ฉันบอกเบก้าว่ายังไง
มันก็เรื่องของเธอ
เชลเป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้น
สเตฟานีขโมยเสบียงเราและพยายามหลบหนี
เขาทำแบบนั้นทำไม
โรแมนบอกว่า
คุณจะฆ่าเธองั้นเหรอ เขาทำแบบนี้กับเราได้ยังไง
มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว หลังจากการโจมตีครั้งนั้น ที่นี่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
แต่ที่นี่ปลอดภัยนะ ถึงแม้ว่า ฉันจะพยายามเคยพยายามหนีก็ตามอ่ะ แต่ฉันไม่ได้ทำมันจริงๆหรอก มันบ้ามากเลยนะข้างนอกนั่นน่ะ
ใช่ แล้วโรแมนบอกว่าจะให้ฉันเป็นคนจัดการเรื่องนี้
งั้น เธอก็ทำให้มันเสร็จเถอะ
ฉันไม่อยากจะทำเลย
งั้นให้ฉันทำสิ
ไม่ ฉันทำเอง เธอไม่สมควรทำแบบนี้ ฉันแค่อยากขอเวลาสักหน่อย
มันแย่มากนะ
ใช่ ความจริง เราไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่ก็ได้ เราหนีออกไปก็ได้ ถ้าเราหนีออกไปตอนนี้ ไม่มีใครตามเราแน่
บ้าหรือเปล่า ข้างนอกอะนะ ไม่ได้หรอก ถ้าเรารวมกันเป็นกลุ่มอะเราจะปลอดภัยนะ
แล้วนานแค่ไหน
นานแค่ไหนฉันก็ไม่รู้หรอกที่เราจะต้องไปผจญภัยข้างนอกนั่นน่ะ แต่เธอก็รู้กฎนี่ ว่าถ้าเราพยายามจะหนี เขาจะฆ่าเรา เราไม่มีทางเลือกนะ เธอเข้าใจฉันเถอะ
สเตฟานี เชล ได้เวลาแล้ว
โอเค เอ็กก้าฟังนะ ฉันก็ไม่อยากให้เธอไปเจอเหตุการณ์เลวร้ายนั่นหรอก ไม่ว่าเราจะเป็นตัวอะไร ยังไงซะมันก็ต้องเกิดขึ้น โรแมนไปกันเถอะ
ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษเหมือนกัน